สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ คิมเบอร์ลี่ กับลุคแฟชั่นสนามบิน ถือว่าเป็นนางเอกซุปตาร์แถวหน้าของเมืองไทย และโด่งดังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริ ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาพักใหญ่ๆแล้ว และมีผลงานออกมาให้แฟนๆที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์ โฆษณาพรีเซนเตอร์ แถมช่วงนี้ก็กำลังปังอีกอย่างหนัก และล่าสุดนั้นคิมเบอร์ลี่ได้บินลัดฟ้าไปร่วมงาน Beautés du Monde ของคาเทีย ณ เมืองมาดริด ประเทศสเปน โอ้แม่เจ้า แฟชั่นสนามบินของเธอนั้นไม่ธรรมดา เรียบง่าย แต่ราคาตกแต่ง แม่เจ้าประคุณ โดยในอินสตาแกรมสุดสัปดาห์เผยว่า เครื่องประดับ Airport Look ดาราสาวคิมเบอร์ลี่ แอน วอริโทมัส Friends of Cartier ของประเทศไทย ส่องแฟชั่นเครื่องประดับ Airport Look ของนักแสดงสาวคิมเบอร์ลี่ ที่ไปร่วมงานเปิดตัว Beautés du Monde ที่เป็นคอลเลกชัน High Jewelry ล่าสุดของ Cartier ณ กรุงมาดริด ประเทศสเปน แต่งเติมด้วยลุคแบบเรียบหรูของนักแสดงสาวคิมเบอร์ลี่ Friends of Cartier โดยนาฬิกา Cousin de Cartier และกำไลข้อมือ Love รวมถึงกำไลข้อมือ จวงคู และเสริมด้วยความโฉบเฉี่ยวของแหวนจูเซิงคู และแหวน Crash de Cartier รวมถึงต่างหู Crash de Cartier ที่ลงตัวด้วยสร้อยคอ Love ซึ่งมูลค่าเครื่องประดับทั้งหมดที่กล่าวมานั้นรวมแล้ว สิบสามล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ